จะได้แต่ละอันนะ นั่นแหละ ทีนี้ก็ หัวเพื่อที่จะพัด บ้านแยกออกโดยใช้ ถังเป็นตัว คัด เรื่อยๆ ตรงเนี้ยมันจะดิ้น ถ้าคนไม่เคยมันจะดิ้น
เย็นไหม ต้องขึ้นรอดูอาจารย์ ว้ายเด็กกัดไปด้วยเหรอ น่ากลัวว่ะ มันกัดปะ อุ้ยน่ากลัว
เมื่อก่อนนี้ตอนนั้นได้รับราชการอยู่ที่กองบินเป็นช่างตัดผมอยู่ที่ ประจำกองบิน5แต่ตอนนี้ เกษียณแล้ว แล้วก็ได้มา เป็นวิทยากรสอนตัดผมที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน ช่วงนี้ โรงเรียน ปิดแล้วก็ ยามว่างไม่มี ที่ หลักสูตรเปิดสอนพอดีกับช่วง มีโรคระบาดของไอ้โควิดก็เลย มีแรงบันดาลใจว่า ว่างงาน ซึ่งไม่มีรายได้ก็ อยากจะทำอะไรให้กับครอบครัวแล้วก็ให้มีรายได้ขึ้นมาบ้างก็โดย มีแรงบันดาลใจว่าอย่างนั้นก็ บ้านเราเมืองประจวบดงมะพร้าวก็น่าจะทำไม้กวาดขายซึ่งไม้กวาดขายอันนี้ส่วนมากแล้วบ้านเราซื้อจากที่อื่นใช้ทั้งนั้นตอนนี้เมื่อเราทำแล้วก็ลองผิดลองถูกมาตลอดเรื่อยมาแล้วจนกระทั่งว่า คิดสูตรทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองเพื่อ สร้างงานให้มันมีคุณภาพแล้วก็ แน่นและคงทนถาวรโดย ใช้แล้ว รับประกันคุณภาพว่าไม่มีการหลุดแน่นอนใช้จน สั้นจนเหลือสักคืบเดียวก็ไม่หลุดรับประกันอันนี้รับรองคุณภาพแน่นอนเพราะว่าที่ไหนที่ทำมาแล้ว เขาก็ทำดีแหละแต่เขาไม่มี คุณภาพเท่าไหร่ฟาดไปหลุดไปเก็บไปประมาณนั้นแรงบันดาลใจคือว่าอยากจะให้ คนที่ทำไม้กวาด ได้ทำให้แน่นหนาแล้วก็ ทนแล้วก็ สวยงามด้วยขั้นตอน ถามว่ายากไหมก็อยู่ที่ว่าเราสนใจไหมถ้าเราสนใจก็ มันก็ไม่ยากหรอกไม้กวาดจะง่าย ประมาณฝึกก็ประมาณอาทิตย์เดียวก็เริ่มเป็นแล้วคัดคุณภาพต้องเลือกเส้นน่ะรุ่นใหญ่ยาวเราก็ต้องไปอีกรุ่นหนึ่ง แล้วก็รุ่นเล็ก เราก็ไปทำไม้ปัดจากใหญ่ก็อีกรุ่นหนึ่งแล้วรุ่นกลางทำไม้ตัดที่จะตัดสั้นๆแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเราสามารถ ไม่ต้องทิ้งเลยนอกจากมันสั้นจริงๆถึงจะทิ้งรุ่นใหญ่ยาวนี่ประมาณ6 ขีด รุ่นกลางก็ประมาณ5 ขีด
คือเราต้องมีการชั่งก่อน
ช่าง แล้วรุ่นเล็ก ไม้ปัดใหญ่ๆแล้วก็2 ขีด ครึ่งหรือ3 ขีดประมาณนั้นอันนี้ไม่ตายตัวอยู่ที่ว่าเส้นใหญ่เส้นเล็ก
อืม นี่ราคา
ราคารุ่นใหญ่รุ่นนี้ที่กำลังทำเนี่ย รุ่นนี้รุ่นใหญ่ อันนี้100 บาท วันหนึ่ง ทำได้2 อัน ก็ถือว่าดีก็ถือว่าเยอะแล้ววันหนึ่ง2 อัน ลงทุน ซื้อด้ามมาด้ามละ5 บาท มีลวด ก็ไม่มากก็ประมาณไม่ถึงครึ่งวานะไม่ถึงครึ่งวาแล้วก็ตะปู3 ตัวตะปู5 ตัว แค่นี้ มาซื้อได้ที่นี่ที่เดียวเพราะว่า ส่วนมากแล้วก็ คนที่ก็จองอะที่ก็จะได้เพราะไม่จองก็จะไม่ได้เพราะว่า งานเราทำคนเดียวไม่มีลูกน้องไม่มีลูกมือแล้วก็ คนที่จะ จองนี่ก็ต้องรู้ที่ถ้าไม่รู้ที่ก็ไม่รู้จองที่ไหนเหมือนกัน
ก็คือว่าตอนนี้คิวจองเยอะไหมครับ
ตอนนี้คิวจองเยอะไหมเยอะ
แน่นกันไหม ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันเพราะว่า เขาต้องการว่าซื้อไปแล้วไม่ต้องการให้หลุดต้องการให้แน่นให้ทนนะแต่ว่าก็บางคน3 ปีแล้วว่ายังใช้ได้ดีอยู่เลย เสียงตอบรับมานะบางคนว่า3 ปียังใช้ได้ดีอยู่ตรงนั้นนะ พูดง่ายว่าไม่มีหลุดค้ำประกันได้
ทีนี้
ส่วนมากโทรเนี่ยจะไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าไม่ได้ให้เบอร์เขาไว้แต่ว่าส่วนมากเขาจะรู้บ้านรู้ที่คนปากต่อปากเข้ามาที่นี่บ้านเลขที่17 หมู่ 5 ตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
หมู่บ้านดอนทราย
หมู่บ้านดอนทราย 089 138 3825 ลุงดุย